โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับนะช่องนี้นะครับก็คือช่องกล้อง ที เอช นะครับก็เป็นช่องเกี่ยวกับอ่าเกม Free Fire ครับก็แจกรหัส Free Fire อะไรประมาณนี้นะครับดูนี่ครับรหัสนี้ครับ ครับ โคตรคุ้มนะครับน้องๆก็คือแบบ ก็แบบคนติดตามครบ หนึ่งพัน ก็จะแจกนะรหัสเนี้ยโคตรตึงอ่ะเออก็มีแค่นี้ครับฝากไปกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผม เอ็กซ์ โฟร์ เอส ที เอช นะครับ วันนี้ผมผมก็จะมา สอนตั้งค่าแล้วก็เข้าเซิร์ฟใน Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ น้องๆ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาสอน ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกมาก่อน แรง นะครับนะ อ่า โอเค อย่างแรกกดไปที่ setting นะครับนะ ผมก็จะมาสอนตั้งค่าก่อนนะครับ อืม โอเค กดเข้ามาก็จะเห็นสามอันนี้นะครับ ให้คุณกด อันนี้ครับ อันล่างนี่นะครับ นี่อันนี้นะครับนะ อ่า เพราะว่า อันข้างบน อันนี้มันเป็นของคีย์บอร์ดนะครับน้องๆ ต่อคีย์บอร์ดก็จะปรับอันนี้เนาะ ส่วนนี้ก็เป็นของจอยนะครับ ถ้า ต่อจอยก็ กดอันนี้นะครับ แต่ผมเล่นด้วยนิ้วเนาะ อ่า อันข้างบนสุดนี้ก็เป็นความไวในการเลื่อนนะครับนะ ก็ให้เปิดตามนี้เลยนะ เปิดตามผมเลย นี่ อันล่างสุดก็ เปิดใหญ่สุดนะครับ เพราะว่าปุ่มเดินมันจะใหญ่นะ อ่า ตามนี้นะครับ โปรไฟล์ก็อย่างนี้นะครับ นี่ ตามนี้นะครับ นะ ให้ติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ นี่ ติ๊กอันนี้ด้วยนะ อ่า โอเค กราฟิกก็ ประมาณนี้นะครับนะ ผมเปิดประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ จริงๆ ถ้าอยากจะลื่นก็ปิดไอ้พวกนี้ไปด้วยเลย เนี่ย เนี่ย พวกเนี้ยปิดไม่ให้หมดเลย มันก็จะลื่นนะครับน้องๆ เออ อ่า แต่ผมเปิดดีกว่า เปิดดีกว่า ผมชอบเปิดนะครับนะ นี่ ประมาณนี้นะ โอเค ขั้นตอนการต่อไปผมก็จะมาสอนอะเข้าเซิร์ฟนะครับน้องๆ ก็กดไปที่นี่เลย นี่กดไปที่ play เลยนะครับ นี่กดอันนี้ นะครับนะ กดไปครับปุ๊บ แล้วกดอันนี้นะครับ นี่ นะ อ่า แล้วคุณ แล้วคุณจะงงใช่ไหมให้คุณกดตรงนี้นะครับ อันเล็กๆเนี่ยนะครับ กดเข้าไป อันข้างบนก็เป็นใส่ชื่อนะครับนะ อ่า อันนี้ก็เป็นใส่ ไอ พี นะครับ นะ ส่วนนี้ก็เป็นใส่พอร์ตนะครับน้องๆ นี่ เป็นไง ง่ายๆครับน้องๆ นะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับน้องๆ อืม ก็อยากให้สอนอะไรก็บอกได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะครับนะ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ